เปลี่ยนเสื้อแป๊บหนึ่ง ปิ้งโอ้โห มาแล้วครับสวัสดีครับคุณป้าสวัสดีครับคุณป้า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะลุงสวัสดีค่ะลุง
สวัสดีป้า ป้า เชื่อไหมว่า ปลาตัวใหญ่ๆเนี่ยผมชอบกินหัวมันมากกว่ากินตัวมันนะห้า สี่สาม สองหนึ่ง
โอ้
โอ้ มาแล้วครับพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ครัวลุงเด่นครับวันนี้อยู่เชียงรายได้กินหัวปลาเก๋ายักษ์ดู ลิ้นมันเป็นอย่างนี้เลยนะวันนี้ลุงเด่นจะจัดเมนูต้มยำน้ำข้นปลาเก๋าครับพี่น้องได้หัวใหญ่ๆนี้ต้มยำน้ำข้นครับเหมือนไปกินที่ ซอยหนึ่งที่อะไรนะโอสถสภาที่มันเป็นอยู่ริมฟุตบาทครับเจ้านั้นอร่อยมากวันนี้เราจะมาทำต้มยำน้ำข้นใส่พริกแห้งใส่พริกขี้หนูสวนวันนี้จะหุงข้าวร้อนๆจัดกับเครื่องดื่มเย็นๆดูพี่น้องโอ้โห โอ้ยหัวปลาเก๋าเนื้อยังสดๆแดงๆครับเนี่ยดู นี่เนื้อมันยังใช้ได้อยู่นะ เราจะทำต้มยำหม้อๆนะหม้อไฟร้อนๆอากาศก็ไม่ร้อนเท่าไหร่ละเชียงรายแต่ว่าเมนูของเรานี่ มันหัวตุ๊กแกครับปลาเก๋า สุดยอดเห็นปลาเก๋าตัวนี้แล้วคิดถึงพี่เคนตอนไปซื้อกับพี่เคนตัวใหญ่ๆโหหัวมันนี่ต้มยำสุดยอดนี่พี่น้อง สวัสดีครับโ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 บมากินต้มยำด้วยกันนะครับพี่น้องนี่ครับพี่น้องวันนี้ ต้มยำหม้อไฟน้ำข้นถ้าจะให้อร่อยนะต้องเห็ดฟางครับต้องซื้อเห็ดฟางมาด้วยต้มจะอร่อยชีฝรั่งใบโหระพามีพริกแห้งพริกขี้หนูสวนแต่ก่อนอื่นเลยวันนี้ก่อนจะทำต้มยำ มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับจากเพจกูหมักมึงทอดนะคนรักกับแกล้มครับส่งของมาให้โรงเรียนทุกปีเลยวันนี้เขาก็ส่ง ของดีมาให้เราได้ชิมเดี๋ยววันนี้เราจะทอดกินกันด้วยนะวันนี้นะ อ่าสงกรานต์แล้วพี่น้องใกล้สงกรานต์ใครอยากได้เมนูเด็ดๆใส่ตู้เย็นไว้นะ กูหมักมึงทอด เขาหมักดีมากอันนี้ยอมรับว่าหมักดีผมก็เอาเก็บไว้ในตู้ตลอดแล้วก็เวลาจะทำเมนูมาเนี่ย มันจะอร่อยนี่สำเร็จรูปมาอย่างนี้เลยครับพี่น้องนี่ กูหมักมึงทอดปีกไก่ตะเกียบมาใหม่เนาะ เป็น หมูสามชั้นปรุงรส ทอดกะปิโอ้ทอดกะปิพี่น้องหมูสามชั้นหมักกะปิก็มีครับนี่ มีเยอะเลย นี่ นี่เป็น ตูดเป็ดเออนี่อร่อยมากตูดเป็ดเวลาทอดแล้วน้ำมันมันจะไม่กระเด็นนะครับผมไม่รู้ว่าเขาหมักยังไงแต่ว่าอร่อยมากเจ้าเนี้ย มีมีให้เยอะเลยโอ้มีปากเป็ดทอด คือเข้าไปดูในเพจเขาได้ครับพี่น้องเนี่ย คนมารักกับแก้ม กูหมักมึงทอดอ่าเดี๋ยวเราจะได้ทอดกินกัน นะเดี๋ยวขอวางโชว์เลย แล้วผมจะเอาหัวปลาเก๋ามาสับตรงนี้แหละครับวันนี้อุ้ย มี เขาส่งเวลาใครสั่งของนะครับเขาส่งบริษัทบริษัทแช่แข็งมานะ อ่าโอ้แถมเสื้อให้ตัวหนึ่งด้วย โอ้ ไม่ได้ส่งมาให้นาเล่ด้วยเนาะคุณ รู้ได้ไงว่าผมใส่เสื้อไซส์ L เนี่ย นี่ คนรักกับแกล้มพูดแล้วก็ใส่เลยไหมลองใส่เสื้อใหม่ดูดิไหมจะแก้ตรงนี้ก็น่าเกลียดอ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อแป๊บหนึ่ง ปิ้งโอ้โห คนรักกับแกล้ม นี่พี่น้อง วันนี้ ให้เมนูเด็ดๆเราเรียนมากินเขาก็ให้มากินทุกปีเลยอันเนี้ยวันนี้มีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆด้วยน่ากินเข้าไปดูเพจเขาได้ครับพี่น้อง นี่อะไรเนี่ยปีกไก่ตะเกียบเดี๋ยวทอดเลยวันเนี้ยนะ หัวปลาเก๋าเรามีไหนละหัวปลาเก๋ามาต้มใส่ โหระพา ใส่ตะไคร้ข่าใบมะกรูดน้ำต้มยำอย่าไปใส่น้ำเยอะต้มยำน้ำแบบข้นๆใส่นมข้นจืดเข้าไปน้ำพริกเผาอย่างดีเข้าไป รับรองสดกินกับข้าวสวยมีเดี๋ยววันนี้มีผัดผักบุ้งไฟแดงด้วยวันนี้จะโชว์เดี๋ยวจะโชว์ไฟแดงครับก่อนอื่นเลยไปเอาปลาเก๋าเรามาก่อน สับให้มันอร่อยสับเสร็จตั้งน้ำเดือดลวกทิ้งน้ำแล้วก็ทำต้มยำ อร่อยแซ่บเวอร์เนื้อนี่ครับ เชื่อไหมว่า ปลาตัวใหญ่ๆเนี่ยผมชอบกินหัวมันมากกว่ากินตัวมันนะ จิ้นมันบะล้ำต่อหัวครับหัวนี่มัน ที่กินเยอะ ดู หว่าเอามาแหวะออกมา ฝาออกมา
อุ้ยอุ้ยระวังระวังมือไม่เล่นสงกรานต์เขานะ เสื้อใหม่ก็จะเปื้อนกับเองหัวปลาเก๋าไอ้มั้งเนี่ย อืม
นี่ สับเป็นชิ้นพอดีน่ากินน่ากินนะ บ้านเราเชียงรายมันอยู่ไกลทะเลครับพี่น้องก็เลยได้กินปลาหัวปลานี่ผมชอบกว่าตัวปลา นี่ตั้งน้ำเดือดๆเลยนี่ น้ำเดือดเอาไปลวกทิ้งก่อนไม่ใช่ลวกแล้วเอาปลาทิ้งนะลวกแล้วก็ เอาเสด็จน้ำแล้วเดี๋ยวเราไปต้มใหม่ดูพี่น้อง น้ำเดือดก็เอาปลาเก๋าโอ้หัวเดียวมันได้เยอะขนาดนี้เลยนะดู โอ้ โหอันนี้ลืมสับว่ะ เนี่ยท้องหน้าทรายมันก็ให้มาอย่างนี้เลย อันใหญ่ๆเลย อ่ะเดี๋ยวต้มน้ำเดือดๆให้มัน สุกสักห้าสามสิบเปอร์เซ็นต์สี่สิบเปอร์เซ็นต์ลวกเอาน้ำคาวมันทิ้งไปเดี๋ยวเราไปตำต้มยำกันพี่น้องสุดยอด พี่น้องเนี่ยตั้งน้ำเดือดๆแล้วมันดูน่าน่ากินขนาดไหนเนื้อปลาเก๋าอย่างเงี้ยดู โอ้ มันแบบว่า ทำได้หลายเมนูเนาะทำต้มยำแกงใส่หน่อไม้ทำเป็นข้าวต้มครับอร่อยมากเอามาเสด็จน้ำไว้ก่อน อ่ะโรงเรียนตักแป๊บหนึ่งได้ที่ละเดี๋ยวเราไป อ่าทอดคนรักกับแก้มไปเอากับแก้มมันสักหน่อยมันเย็นแล้วบรรยากาศดีเนี่ยตักสะเด็ดน้ำน้ำไว้ก่อนพี่น้อง มาแล้วครับสวัสดีครับคุณป้าสวัสดีครับคุณป้า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะลุงสวัสดีค่ะลุง
สวัสดีป้า ป้า
ชุดแม่บ้านชุดแม่บ้าน
วันนี้ป้า ป้ามาจากไหนครับ
เอาตามเทศกาลลุงเด่นมันใกล้สงกรานต์แล้ว
อ๋อใกล้สงกรานต์จะเป็นสาวน้อยตกป่าแป้งอย่างงี้นะสาวน้อยอะไรนี่นะอ๋อ
ค่ะ อืม ปะแป้งอืมอืม มันไม่มันไม่ใช่สาวน้อยแบบใส่ชุดกระเช้าไม่ใช่เหรอเป็นคุณป้า
อ่า เป็นคุณป้ามาถึงแล้วเดี๋ยวจัดกับแกล้มให้น้องอ้อยได้ชิมพอดีวันนี้ มาแล้วลองกินทอดอันนี้แหละ หมูกะปิสไตล์ครัวบ้านทุ่งนะครับพี่น้องทอดแบบบ้านทุ่งบ้านทุ่ง โอ้ เขาทาดีหน่อยจะได้ซื้อหมูสามชั้นมันจะ
ว่านี่คืออหย่าง
หอม เดี๋ยว
ลุลุงเด่นรู้สึกร้อนๆไหม หรือว่าชินแล้ว <laughs> แต่ว่าไงเนาะ
ร้อนอยู่นะ นี่ลำกล้องมาดูใกล้ๆเลยนี่นี่นี่
อืม
พี่น้องถ้าทอดเวลาทอดมันไม่ได้น้ำมันแตกตะปุบตับตับเหมือนเราหมักเองนะครับนี่เขาหมักมาให้อย่างดี
อืมดีจังน้อย
น้องอ้อยก็ขี้เลย กะปิขึ้นมาแล้วเนาะ โอ้กินกะปิขึ้นมาแล้วครับพี่น้อง นี่ เดี๋ยวลดอุณหภูมิไฟลงหน่อยเพราะว่าสามชั้นเราจะได้สูบแบบพอดี โอ้โหน้องอ้อยตักเลยครับนี่หมู สีมันไม่ได้เข้มแบบแบบแบบในมุมกล้องนะครับพี่น้อง ในมุมกล้องอาจจะสีเข้มหน่อยแต่ว่าถ้าสีจริงอะพอดี
ทอดแป๊บเดียวเองเนาะลุงเด่นเนาะ
แสง แสงมันอ่อนๆมันก็เลยได้ประมาณนี้ โอ้โหเมนูแรกเรา ป้าตัวใครอยากกินเข้าไปดูในเพจเขาได้พี่น้องโอ้โห
ออเดิร์ฟออเดิร์ฟโอ้โหย
ดูสีสันดูสีสัน นะระหว่างที่น้องอ้อยทอดโอ้มันเย็นละไม่ได้เย็น เพิ่งขึ้นมาใหม่ต้องจับนิดเล็กหน่อยนี่ หมูสามชั้นให้บอกแล้วถ้าทอดมาเขาจะเป็นสีเหลืองทองอย่างนี้นะครับ
อืม ต่อเลย
อันนี้มันไม่ใช่กับข้าวเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่กับแกล้มเนี่ย
นะ กับข้าววะลุงเด่น
มันเป็นกับข้าวได้พี่น้องอืม มากไปพอดีพอดี นี่แล้วก็หมูสามชั้นนุ่มมาก กินกับข้าวเหนียวอุ่นๆตอนเจ้านี่ อือชิมดูน้อย
อืม น่าลองเนาะเมนูนี่เนาะ
อืม
กับข้าวก็ได้กับแก้มก็ดีพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยว กินกับข้าวกินกับข้าวเหนียวเนี่ย
อืม
ทอดมาให้ปุ๊อุ้ยแม่อุ้ย ลูกปอให้แม่กินได้เนี่ย
นุ่ม
นุ่มมากเนาะ
ค่ะ นุ่มมาก อร่อยกลมกล่อมพอดีเลยค่ะพี่น้อง
นุ่มอร่อยเลย
อืม
มากะปิครับอืมเขาทานเขาทาน
อืม
เดี๋ยวน้องอ้อยทอดแป๊บนึง
ค่ะ
ผมจะเตรียมเตามาทำต้มยำใครได้สูตรต้มยำนี่ไปรับรองแซ่บแน่นอน
เมนูเด็ดอีกแล้ว
ต้มยำหัวปลาเก๋า หุงข้าวละ
อืม
ทีมงานให้ยายหุงข้าวหม้อใหญ่เลยวันนี้จะกินข้าวแบบจุๆพี่น้องแซ่บเอาละเด้อพี่น้องไป อ่ะนาเล่มานาเล่จะ คั่วแฮมไก่ครับนาเล่เลยมาเก็บผักนี่แบ่งให้นาเล่ไปชิมด้วยสวัสดีครับนาเล่
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมขอบคุณ
ครับ อ่าวันนี้ฝากคนรักกับแก้มฝากให้นาเล่ไปทอดแมลงกันตัวกับแก้มเดี๋ยวสองห่อ
สวัสดีครับ เมนูนี่ติดโรงเรียน
นี่แหละ นาเล่เราชิมหมูทอดกะปิพอล้ำล้ำ
แต่ว่าหมูทอดกะปิ
ครับ
เคยได้
เคยได้ยินป่ะ
อ่ะนา
มือทอด
ไม่เมื่อก่อนนี่ไอ้ปากเป็ดนี่ได้กินประจำเพราะว่าไอ้
ครับ
กูหมักเมืองทอดนี่คนสั่งมาให้ประจำเนาะ
ประจำครับ
นะนี่นี่นี่ติ
จ้าชิมเบิ้ง กินกับพริกจานหนึ่ง
มันกับบ่
พริกใบมะกรูด
มัน มันไม่ก็ถึงกับมี
กะปิชูขนาดนั้น
มันกับบ่มีกิน
ใบมะกรูดกับพริกหน่อย นั่นเลยนั่นเลยให้จะกินก็คั่วแฮมไก่ตอกบ่ <laughs> นั่นเลยคักได้วันนี้นะ แซ่บอะไรอะไรแซ่บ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 
ใหญ่มกใหญ่มกมาวันนั้น
ถ้านี่นั่นเลยว่างกับน้ำมาเด้อมากินต้มปลาเก๋าน้องเดือนโซมือฝีมือต้มปลาเก๋ากินข้าวแซ่บๆได้มือนี่
เพราะว่ายุหันก็เป็นเป็นเป็นจุดหลักที่กันโรงเรียน
อ๋อครับครับครับแหมวันนี้นาเรก็มีแขกเหมือนกัน
แต่ว่าเนี่ยเขาก็เชื่อมกันแล้วแต่ว่าเนี่ย
จ้ะ
สะดวกเอาสะดวกว่าเนาะ
ครับครับครับ
โอ้ขอบคุณครับแซ่บ
จ้าจ้า
แล้วก็ขอบคุณที่ กูหมักเมืองทอดเนาะ
ครับ
โอ้ประจำ
อ่าเดี๋ยวใส่ถุงให้แล้วเลยเอาไปทอดตอนเย็นครับ กินทุกปี
เป็นแฟนคลับกับหลายปีแล้วสี่ห้าปีนะ
ครับสามสี่ห้าปีแล้วครับ
ที่ว่าไอ้เชื่อมกันอยู่นี่ตลอด
จ้าครับ
อืม
อ่ะ
ครับ
เดี๋ยวนาเรกินกันจวดๆไปยาวๆนาเรจะไปตุ้นคอแฮมพี่น้องนุ่นของดี
เด็ดเด็ด
ก็เริ่มเตรียมฮัก
อืมนี่แหละของแซ่บ
ปลาแฮม
มันนี่
อันนี้คนเมืองว่าฮู้ฮู้ก็พักอย่างนี้
จัน
จันหมาวอด
อดีตการแล้ว
อดีตการสมัยไม่มีพรบเนี่ย จันหมาวอดใส่ควักหลำ
สูตรเมืองเหนือ
จ้าจ้าจ้าโอเคครับเอามาแล้วครับพี่น้อง
เริ่มแล้วพี่น้องเริ่มแล้ว
วันนี้ ต้มยำน้ำข้นโอ้โห
ฟังเสียงไฟก่อน
นี่เอาน้ำสต๊อกเราใส่เลยน้องอ้อย นี่เป็นน้ำสต๊อกจากการต้มโชว์ให้เห็นหน่อยว่าสีของน้ำสต๊อกเราโอ้ สูตรนี้ อันนี้ทำแบบร้านอาหารเลยนะ เออพอละ
อ่ะ
ถ้ามันแบบพอเดี๋ยวทำหลายๆหม้อเอาแบบว่าลูกค้าสั่งกินแล้วก็ใส่ขาอ่อนๆเอาหน่อยอ้อยใส่เลย
หม้อต่อหม้อเนี่ยเนาะ
ขาอ่อนตะไคร้ใส่เข้าไป วันนี้มีพริกแห้ง
พี่น้อง
ย่างหอมๆแล้วก็มีพริกขี้หนูสวน ใส่หม้อไฟครับ กินกับข้าวสวยนี่พริกขี้หนูสวนเขานี่เหมาะ
หอมแดง
เออหอมแดง
หอมใหญ่ใส่ไปเลยเนาะ
ใส่เลยจ้ะใส่เลย แล้วเออนี่นี่ลืมให้ดูหัวปลาเก๋า นี่ก็คือหัวปลาเก๋า ถ้าต้มยำไม่หมดพวกนี้โรงเรียนจะแกงใส่หน่อไม้ดอง อ๋อจะแกงใส่หน่อไม้ดองสูตรของ พี่แย้อันนี้ก็คือน้ำพริกเผา
พ่อวันละลุงเด่นหมอเฮากับหมอนหัวปลา
เออต้มต้มหม้อเดียวโอ้ยายทานกันมาแล้ว
อ่ายายท่านเอามาเลย
มะเขือเทศ ชีฝรั่งต้นหอมผักชี เดี๋ยวรอน้ำเดือดแป๊บหนึ่งพี่น้อง มาละต้มยำน้ำข้นพริกเผาพริกเผาอันที่แพงๆนี่ไม่อร่อยนะมันต้องเป็นขวดกระป๋องใหญ่ๆสีส้มๆมันนะ นี่ให้ดูยี่ห้อไม่ได้เพราะเขายังไม่ได้เป็นสปอนเซอร์
แม่นบอกลุงเด่น
อ่า
อืม
แหมเจ้าของ
บ่แม่นถ้วยกาไก่บ่นั่น
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ใส่น้ำใส่พริกเผาไปเยอะๆเข้มข้น
ไม่ใช่บ่ อืม
ใส่พริกเผาอย่างเดียวมันยังไม่อร่อยนะมันต้องใส่ นมข้นจืด ได้ที่แล้วน้องอ้อยเราเอาหัวปลาเก๋าใส่เลย
ได้หลายหม้อเนาะหม้อนี่
อ่าได้หลาย
หัวหนึ่งนี่ได้ประมาณสามหม้อคิดว่า
โอ้เนี่ยหัวเดียวดู
อืม
สาม
กาสามหม้อได้อยู่
ถ้าขายถ้าขายนี่ก็ได้เป็นพันนะครับเนี่ยทำเป็นร้านอาหารนะหัวปลาเก๋ามันแพงนะ
อืม
เราต้มมาเรียบร้อยแล้วก็นี่น้ำเดือดเราก็ใส่เข้าไป เดี๋ยวเราจะใส่หม้อไฟผมไม่ทำเยอะผมจะทำแบบคล้ายๆร้านอาหารเออแค่นี้พอ
อืม นี่นี่มะเขือเทศเท่า
เดี๋ยวเผื่อทีมงานตามมานี่ นี่
ทำเหมือนร้านอาหารได้เนาะโรงเรียนเนาะเอ้า
หัวปลาเราสุกแล้ว เหมือนร้านอาหารเลย มะเขือเทศ
เออ
จุ๊บมะเขือส้มพอเดี๋ยวมีหม้อสองครับ
อ่า โอเค
วันนี้น่าจะมีไม่ต่ำกว่าสามหม้อ
อืม
รอน้ำเดือดแป๊บนึง
ยาว
ปลาน้ำเดือดเดือดนะครับพี่น้องนี่แต่มันยังไม่มีความเปรี้ยวครับเราก็จะเติม
ๆอืม อ่า อืม
น้ำมะขามเปียกสักสองช้อนสองปาก
สองช้อนแล้วพี่น้องสองปากพี่น้อง
อืมเดี๋ยวใส่น้ำมะนาวด้วยเข้มข้น
โอเคอ่า
ตามด้วย ความอร่อยของการทำต้มยำ เห็ดฟางพี่น้องอันนี้อร่อย
อืม เห็ดฟาง เอาแล้วนะ
จะใส่อีกหน่อยก็ได้
อืมอีกหน่อยนึง
เห็ดฟางนี่มันอร่อยเข้ากับปลาเก๋าเลยนะ
อ่า
นี
อื
่
มหล่นเครื่องเน้นๆ
ปลาโถ
อ่าทั่ว
น้องอ้อย
ค่ะ
ถึงเวลาแล้วครับ
แก๊สอีกแก๊ส
นี่ ต้มยำ
อืม
ข้นๆยังไม่ข้นเท่าไหร่ความอร่อยอยู่ตรงนี้อย่าไปใส่น้ำเยอะแต่ว่าให้ใส่นมสดเนี่ย เยอะๆ กระป๋องหนึ่งเอาสองสองหม้อพอ เติมน้ำปลา ผงนัว นัวนัว
พ่อบอลลุงเด่นพ่อ
หืม อันนี้แถมเอาใจน้องอ้อยแถมผงนัวเข้าไปหน่อยหนึ่ง
อืม
พริกขี้หนูสวนทุบ
อืม
ทุบแตกอันนี้จะหอมมากจะชูมาก แล้วก็นี่ พริกแห้ง ยีใส่
นี่
ใบโหระพาเราเมื่อเช้า
มา
ต้นหอมผักชี
อ่ะใส่ต้นหอมผักชี
นี่
อ่ะป้าดเอาลุงเด่นเอา
อืม อ่า ทั้งเห็ดฟางทั้งหัวปลาเก๋า ฮ้อนๆ เสิร์ฟบนหม้อไฟ ความเข้มข้นคืออันนี้
อืม
อืม ดู ดูดูน้ำนี่ครับ ดู โอ้เสิร์ฟเดือดๆ กินกับข้าวสวย ฮ้อนๆอันนี้รับรองอลังการกินแค่เห็ดฟางนี่ก็
แซ่บแล้วเนาะลุงเด่นเนาะ
ได้ใจแล้วน้อย
อืม
แหมพี่น้อง
ป้าดเถอะเสือกเทิงเด็ดเทิงเผ็ด เอายังมา
มันไม่เผ็ดมากนะคือพริกเราไม่ได้ตำแบบละเอียดถ้าเราแบบทุบหรือเรายีใส่เนี่ยมันให้ความหอมมากกว่า
อืม อืม
อ่ามันล้ำกว่านี่
อืม
อืม เออถูกพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟกินกับข้าว สวย
ป้าดเถอะสุดยอด
ว่าจะผัดผักบุ้งไฟแดงนะจะเห็นไหมเอาสักหน่อยไหม
ฮะ
อีกสักหน่อยเดี๋ยวเอาผักบุ้งไฟแดงสักหน่อยแล้วก็กินข้าวกันเลยแซ่บแน่นอนพี่น้องโอ
อืมข้าวแรงข้าวแรง
้ดูเข้มข้นเข้มข้น น้องอ้อย
อืม
โหระพาเมื่อกี้ชิมแล้ว
อืมค่ะ ขาด
น้ำปลานิดนึง
ขาดเค็มนิดนึง
แล้วก็น้ำปลานิดนึงแล้วก็ไอ้
มะนาว
มะนาวหน่อยนึง ได้เรื่องเลยพี่น้อง
ถ้าเติมมะนาวนี่เป็นเมนูกับข้าวหรือกับแก้มเนี่ยมันลุงเด่น
ได้ทั้งสองอย่างใส่มะนาวแป้นเข้าไปครับพี่น้อง
อืมพี่น้อง
น้ำแบบเอาแบบเข้มข้นแบบสุดๆนี่
คุณนะ
อันนี้มันเป็นเมนูที่ผม โปรดปรานแล้วก็ชอบกินที่สุดนะครับไปไหนก็คือต้องกินต้มยำหัวปลาเก๋าให้พี่น้องดู
ปลาเก๋า
เนื้อทะลักอย่างนี้ครับเนี่ยเปื่อยๆอู้ยน้องอ้อยลองชิมให้ดูหน่อยดิ
อืม ชิมแล้วเนาะ
ตักใส่ช้อนชิมเลยเลยนี่โอ้โหพี่น้อง
ชิมน้ำกันเด้อพี่น้องมันฮ้อนเพิ่นน่ะเบิ่งสีน้ำข้นคือหยังนี่
เดี๋ยวปุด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 อืม อื
เพิ่นน่ะ
ม อืม
บาดตัว
เนาะเป็นยังไงน้องอ้อยบอกทำไมไม่เปิดสาขาสอง
อืมต้องเปิดสาขาสองแล้วค่ะอืมถามหาข้าวแล้ว
อืม สาขาสองทำไมสาขาแรกยังไม่มีเลย
อืม <laughs> ข้ามขั้นข้ามขั้น
เออสาขาแรกยังไม่มีมีสาขาสองนะ
อืมระดับลุงเด่นต้องข้ามขั้นอืมพี่น้องเอ้ย
จ้ะ เดี๋ยวเรียกยายทันผู้จัดการส่วนตัวมากินข้าวด้วยกันวันนี้เมนูเราหลากหลายครับผัดผักบุ้งไฟแดงสักหน่อยแล้วกลางคืนนี่วิววิวน่าจะสวยเนาะ
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวผักบุ้งนี่มัดหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้อย
ครับอร่อย อืม
หาในโรงเรียนเดี๋ยวเอากระเทียมมาเดี๋ยวผมจะผัดไฟแดงให้บึ้มทีเดียว
เดี๋ยวเบิ่งหลังคาแล้ว
อืมเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้
อืมพี่น้องไฟแดงไฟแดง
จ้ะ ครับอ่ะพี่น้องปลาเก๋าเราอืมโคตรละโคตรเข้มข้นครับ
อืม เสียบ
มาแล้วเดี๋ยวให้น้องอ้อยโชว์นี่ขาย
อืม ออกนอกสถานที่เลยนะลุงเด่นนะ
ขายอาหารทุกวันนี่
เออเดี๋ยว
ลิ้นจี่โรงเรียนจะเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้กินลิ้นจี่แล้วมื้อนี้
ฮะ ฮะ เดี๋ยวเราจะ ผัดผักบุ้งไฟแดงโดยใช้เตาแก๊สปิกนิก
อืม
ปกตินี่ถ้ามันนี่มันไฟมันจะไม่ลุกนะ มันต้องใช้แก๊สหัวฟู่แบบ
อืม
เตาเอ่อเตาแรงๆฟูดมันถึงจะตึ้มขึ้นมาได้แต่ว่าถ้าคนทำกับข้าวเป็นเนี่ยมันจะบึ้มอยู่
แรงๆ อืม อืม
เวลาการใส่นะจะใส่มันอย่างนี้นะ
เตรียมตัวแล่นวะนี่
ไม่ต้องแล่นถ้าถ้าคนใส่ไม่เป็นนะผมเคยครั้งแรก
<laughs> ไม่ต้องแล่น อืม
ใส่บึ้ม
อ๋อเขาหาตัวเองใช่ไหม
เข้าหาตัวเองเราต้องใส่ไปทางนี้ หรือว่าต้องใส่ไปทางนี้ อย่างเงี้ยมันจะพอดี
ไปพุ่นไปพุ่น
เอาทางนี้นะ
อืมเอาทั้งพุ่นทั้งพุ่น
อืมเร่งแก๊สแรงแรง
อืม
แรงที่สุดเท่าที่จะทำได้
อ่ะ
เอาละอันนี้ก็ปรุงมาเรียบร้อยใส่เต้าเจี้ยวพริกไทยซอสหอย แต่ว่าเดี๋ยวน้องอ้อยตรงนี้ไม่ยากมันจะยากตอนน้องอ้อยไปรับ
<laughs> เมื่อใบพุ่นวะ
ให้น้องอ้อยถือจานยืนตรงนี้แล้วผมก็จะนี่ไปหานี่ได้เตรียมที่แล้วพี่น้อง
เออ เดี๋ยวท่านจะได้กินบ่เนาะวันนี้เนาะ
เอาเลยพี่น้องนะ
อืมอ่ะ
ถ้าเป็นเป็นแก๊สเล็กเราต้องเอียงกระทะหามันเอียงทางไหนก็ได้
อืม
เอาละนับเลยครับห้า สี่ สาม สองหนึ่ง
โอ
โอ้
้ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่ง
ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่ง
เออ
ร้อนร้อนอย่างนี้คือ
เออ
ผักบุ้งไม่ร้อนแต่หน้าผมร้อนมากเลยตอนนี้ร้อน
มาดูสุดยอดลุงเด่นอืม
อืม พริกไทยเข้าไปละ
ไฟแดงของแท้
เออ
อืม
กินกับข้าวสวยครับพี่น้องเหมาะ อ่ะเรียบร้อยอ่ะน้องอ้อย
มาจริงบ่ลุงเด่น
ฮะ
อีหลีดิ
อ้อยเด้อ
<laughs> เอาบ่บ่สิบ่ได้กินข้าวแลง
โอ้ย
อืม
ย่านน้องอ้อยจะได้นี่นี่พี่น้อง
ย่านตัว อื
โอ้ยผัดผักบุ้งไฟแดงไปกินร้านอาหารหกเจ็ดสิบบาทนะ
ม
ซื้อเองอย่างเงี้ยเท่าไหร่รู้ไหมเนี่ย
เท่าไหร่คะ
สิบบาท
สิบบาทอืม
สิบบาทครับต่างจังหวัดไม่ได้แพงพี่น้อง
ปาดทุกพี่น้อง
ไปย้ายมาพอดีกินข้าวกันพี่น้องครับเอาแล้วครับพี่น้องถึงเวลาชิมแล้วโอ้โห ว่าจะให้น้องอ้อยกระโดดรับซะหน่อยเมื่อกี้นี่
กลัวยายทันไม่ได้กินผักบุ้ง
เอาเด้อยายซิมเบิงเด้อพี่น้องตักหัวปลาโจะโจะ
อืม จุจุพี่น้อง
ลุงเด่นเน้นข้าววันนี้พี่น้องนี่ต้มหัวปลาเก๋า
มื้อนี้เป็นไทยจักหน่อยในเด้อมื้อนี้
โอ้ยายจะเป็น
อืมยายเป็นไทยวะ
มนเอ้ยคนจีนด้วยนี่
อืม
อ่าคนจีนมณฑลอยู่นา
สุดยอด
เอออยู่หน้า
อยู่แน่นางเอกอยู่หน้าดิ
สดห่อนๆน้องอ้อยจะตักให้หัวปลาเก๋าๆ เอาที่มันมีเนื้อหลักสายเออนี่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  นี่ ตักน้ำซุปเข้าไปชิมดูน้ำซุปลุงเด่นนี่น้องอ้อยว่าไงนะเมื่อกี้
ขอบคุณค่ะ
ป๋อง หม้อหม้อเล็กๆเนี่ย
หม้อเล็กเล็กแบบเนี้ยเขาไม่ใส่กันครึ่งป๋องป๋องหนึ่งลุงเรียนใส่เบอร์เลยครึ่งป๋อง
ครึ่งกระป๋อง
หนึ่งกระป๋องได้สองหม้อ
อ่า
ไปหากินไซเอาพี่น้องว่า
เข้มข้นเลยวะ
อืมเข้มข้นคัก
มาเด้อมาเด้อติ
สุดยอด
แล้วก็ใส่น้ำพริกเผาไม่ไม่ได้แบบหวงอ่ะใส่แบบเข้มข้น
ค่ะ
น้ำซุปเรานี่เราจะเข้มข้นมาก
สาขาสาขาสองก็ต้องมาแล้วนะลุงเด่นนะ
สาขาแรกยังไม่มีเลย
นะ <laughs> ยายท่านนั่นเด
สาขาหนึ่งสาขาสองก็อยู่หม่องนี่ละผู้มิลาลุงเด่นนี่
อืม
อืมผู้วิลล่านี่
ละ
อืม
ติ
เออ
ใส่ใบโหระพาเข้าไป
มาตัวพี่น้อง
หอมใบโหระพา หอมพริกขี้หนูสวน หอมพริกแห้ง คือเมนูนี่คือเป็นอย่างที่บอกเลยว่า เจ๋งมากเดี๋ยวเราตักให้ยายก่อนเดี๋ยวตักหัวปลาให้ยายนี่พี่น้อง
เนี่ยมาเลย
อืมเข้มข้นสุดยอดเลยยาย
ยายลองซดน้ำด้วยกัน นี่ลองดู
สดน้ำโกโก้เลยยาย
แล้วเวลากินก็คือต้องมี ต้องมีเห็ด ต้องมีหัวปลาเอาที่มันเป็นหัวหัวนั่นจะอร่อย นี่นี่เออนี่นี่นี่ เป็นเงือกเป็นอะไรของปลาปลาเก๋าครับพี่น้องเนี่ยโอ้โหนี่เอ็นพวกนี้นะ แซ่บมากแล้วยายลองชิมดูน้ำซุปลุงเด่นดีๆกันว่ามันเป็นยังไงน้องอ้อยตักเลยนะ
ค่ะ อ่าสุดยอดเลยยาย
ลองสดดูน้ำซุปจะเข้มข้น เหมือนกับ ปูม้านะน้ำยาปูม้าอะไรแบบใส่แบบเข้มข้นมากพี่น้อง โอ้
เราไปแล้ว
ใจเย็นๆเด้อพี่น้องเด้อ
อิ่มแล้วขอแรงมือนี้พี่น้องเข้มข้นคักอร่อยอร่อย
เคยไปกินที่
แซ่บ
ร้านเขาข้างทาง เขาเรียกว่าร้านไอ้ โอสถสภาอยู่แถวพัฒนาการเลยท่านแหละ เข้มข้นอย่างเงี้ยแบบไปกินแล้วโอ้โหแบบ
ติดใจบ่ลุงเด่น
ขนาดหลงทางสามชั่วโมงยัง ยังต้องตามไปเจอ
อืม
วันนี้เราใส่ทั้งมะขามเปียกแล้วก็มะนาวครับ
แซ่บอยู่แซ่บพี่น้องเอ้ยแซ่บอันนี้ฮ้อนๆมาสุดอันนี้เขาเราก็
ครับ คักเนาะ
สั่งเลยเออ
ลืมผักบุ้งไปเลย
อ้าวน้องอ้อยนี่
<laughs> สดหัวปลาเก๋าด้วยลืมผักบุ้ง
ไฟแดงจ้า
แซ่
ไปเลย
น้องอ้อยจ๋าไฟแดง
บแซ่บอืมมันได้
อื
จ้า
รสชาติ
มขอบคุณค่ะ
เข้มข้นไหม
อ่าพี่น้อง
เข้มข้นป่ะยาย
เปรี้ยวแน่นเออเปรี้ยวหวาน
อืม
เปรี้ยวกับเปรี้ยวแบบว่าบ่
เข้มข้น
มัน
อืมมันเข้ม
คือ
กลมกลม
ข้นมันกลมกล่อมไปเลย
ความอร่อยมันอยู่ที่หัวปลาเก๋าพี่น้อง ปลาเก๋านี่บ้านเขาไม่เคยมีใหญ่มีแต่ปลานิลปลาอย่างงี้เนาะ
อืมแม่น
ปลาเก๋าเขาจะมีความหอม
แล้วมันบ่มีความคาวเนาะลุงเด่นเนาะมาเฮ็ดจั่งซี้เนาะ
ไม่ครับเราก็ลวก ครับ ก็คือ
มันไม่คาวเลย
แต่ว่าแต่ว่าสูตรนี้ก็คือต้องเข้มข้นจริงน้องอ้อยบอกเอ้า ใส่ขนาดนี้ <laughs> วิญญาณแม่ค้าเข้าสิงแม่วิญญาณแม่ค้าบอก
อืม บ่มีแล้วกำไร
โอ้
<laughs> หากำไรไม่เจอแล้วค่ะพี่น้อง
ครับแต่ว่าทำกินเองนี่
ค่ะได้ได้ได้
ได้เลยน้องอ้อยเนาะ
อืมอร่อย
อืม สมใจอยากแซ่บหลายนี่แหละพี่น้องเอาแบบเข้มข้นอย่างนี้แหละ เดี๋ยวทันกินวันนี้จะทันว่าโอ้แซ่บระดับภัตตาคารครับพี่น้องเมนูเราก็หลากหลายเนาะ ผักบุ้งไฟแดงยายชิมลงไปผัดผักบุ้ง
มันคือเด้อ
ฮะ
อืมออกมาเครื่องสวยเลย
ยายบอกเมื่อกี้นี่เมนูนี่นี่ ระดับภัตตาคารเลย
อืม
แต่แม่นบอแต่ว่ายายเคยไปกินภัตตาคารบอ
แม่น ก็ก็เคยอยู่เด้
เคยอยู่ยายเคยอยู่
เคยอยู่เด้โรงเรียน
แต่ผมไม่เคยไปกิน <laughs> เอาอีหลี
เคยไปกินแล้วเนาะอันพ่ออันปีชาพาไปกินแหม
อ๋อ
อืมเคยเข้าอยู่เด้ภัตตาคาร
นี่แซ่บๆพี่น้องไฟไฟแรงๆเงี้ยผักบุ้งมันจะอร่อย
อืม
อืม
ก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งของการอยู่บ้านแล้วก็ทำกับข้าวกินกันเองนะพี่น้องนะ ใครมีโอกาสลองไปทำดูครับเน้นเข้มข้นเรามีน้ำสต๊อกหน่อยแล้วก็มีหัวปลานี่พี่น้องเอ้าย้ายย้ายนี่ไอ้เจ้าหัวนะ
อืม
อืมไว้นี่ก็ได้เอานี่เลยนี่จัดเลยอืม สดน้ำห้อนห้อนแกงเราเดี๋ยวจัดอีกหม้ออีกเด้ นี่แล้วก็เห็ดฟางพวกนี้แล้วก็น้ำซุป
อันนี้หม้อแรกใช่ไหมลุงเด่นอืม
หม้อแรกครับ น้ำซุปต้องเข้มข้นอย่างนี้พี่น้องสดเข้าไปนี่นัวๆแบบ เหมาะๆดูเจ๊อ้อยหอม
เขาว่าจานแล้วค่ะพี่น้อง
เป็นยังไงป้าอ้อย
อ่า
แซ่บบ่
แซ่บหลายพี่น้องมื้อนี้มากินข้าวบ้านอันพ่อใหญ่เด่น
วันนี้ป้าอ้อย เออป้าอ้อยกับลุงเดียนเนี่ยวันนี้
<laughs> ยาย
เออป้าอ้อย
ยายมากินกันต้มหัวปลาเก๋าค่ะมื้อนี้
เออ เออ
อืม
ก็
แซ่บนะหัว
สุดยอด
ครับ
ปลาเก๋ามัน
อืม
คันปลาน้ำจืดมันก็สิออกเป็นกลิ่นคาวหน่อยเนาะ
แม่นค่ะแม่น
ครับ
แต่ว่าอันนี้มันบ่มีกลิ่นคาวเลย
ครับเข้มข้นเข้มข้นอะไรเนาะ
ข้าวเบิดหม้อไปลุงเด่นเบิด
นี่โอ้น้องอ้อยแซ่บเนี่ยดีดีใจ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 ครับ
แซ่บคักอีหลีพี่น้องแซ่บค่ะแซ่บ
ก็ ขอตัวไปก่อนละสำหรับ อี พี นี้นะมีโอกาสไปเจอหัวปลาเก๋าวันนี้เราโชคดีผมไปเจอ หัวปลาเก๋าที่มันเป็นปลาเก๋าสดแล้วเขาตัดมา แล้วมันก็อยู่ในห้างมันก็แพงมากเราแต่ว่าเราไม่สนใจเนื้อนะผมเป็นคนที่ชอบกินหัวปลาเราก็ได้หัวปลามาวันนี้ยายทันก็กิน ก็ถูกใจน้องอ้อยก็เป็นยังไงน้องอ้อยผ่านเนาะ
เอาแบบนี้เลยเนาะ
ผ่านค่ะผ่านข้าวหมดจานนะ
ลุงเด่น
ครับเนาะ
เอาแบบนี้เลย
คะจานสองแล้วเออ
เออนี่
อืมแซ่บมาหม้องนี้
หัวปลาเนาะ
หม้องยายท่านมักอีกต่างหากหม้อง
หนังปลามันเนาะ
ครับเออยายทันเป็นคนชอบกินหัวปลามันลุงเด่นนะครับ
ข้างๆมันนะอืม
เออ
ไปละพี่น้องสำหรับ อี พี นี้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับเพจกูกูหมักเมืองทอดให้ของดีๆมานะ ก็ใครสนใจก็เข้าไปดูในเพจเขาแล้วก็สั่งได้นะครับใครอยากกินหัวปลาเก๋าก็ลงไปทะเลไปแล้วกัน บ้านเราไม่ค่อยจะมี
<laughs> ลงไปทะเลบ่
มีแต่หัวปลานิลปลาคอปลาโด อ่ะ
ไปน้ำน้ำน้ำกกว่าได้บ่ลุงเด่น
มันมี
บ่มีบ่อืม
มันมีครับ ไปแล้วครับพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ลุงเด่นเจอกันใหม่คลิปหน้า อี พี ต่อไปจะรังสรรค์เมนูไหนน้องอ้อยบอกพรุ่งนี้ว่าง อยากจะอากาศเชียงรายดีแล้วจะพาไปเที่ยวสวนเที่ยวอะไรก็รอติดตาม เจอกันใหม่คลิปหน้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะครับพี่น้องไปแล้วครับพี่น้องสำหรับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีจ้าแซ่บๆสวัสดีจ้
อี พีนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ายายท่านกับมั่วนั่นกับหัว
า
แซ่บอยู่
ป่าอยู่
แซ่บ
กินหัวปลาอยู่ที่ท่าน
จ้า
มั่งหัวปลาแซ่บยาย
มั่ง
<laughs> อืมมั่งค่ะ
มั่งหัวเศรษฐี
มั่งหัวเศรษฐี
มาบ้านนั่นนั่น
อืม
บ่แม่
ก็จะได้กินปลาหัวปลาทะเลเนาะ
มั่งบ้านเศรษฐีได้อมื้อนี่ เอา
นี่เดี๋ยวปิดท้ายด้วยคลิปนี้พี่น้องกินเอ่อ หมูสามชั้น
มั่งบ้านเศรษฐีเด่นน้องอ้อยมื้อนี้หัวปลาเก๋ามีแต่เนื้อ
สามชั้นกะปิ กับสามชั้นกะปิ
เนี่ย
ก็เหลืองมันดีนะ
แต่สามชั้นเขาเจ้ามักแซ่บอีแท้เนาะมาทอด
มันดี
แม่นแม่นแม่นแซ่บ
แล้วมันหอมๆแหมมัน เฮามาทอดก็บ่บ่บ่หอมเป็นกลิ่นนี่แหม
แม่น
แล้วเราทอดมัน
ทอดง่ายนำ
น้ำมันแตกเยอะๆอันนี้ไม่เป็นไรเลย
ทอดง่ายอืมแป๊บเดียวก็สุก
เหลืองเลยเนาะ
อร่อย
แซ่บ
ขายอยู่หม้องใดล่ะลุงเด่น
เพจกูหมักมึงทอดครับ
อ๋อสั่งเอาติ
จ้า
หาซื้อตามมื้อนี้บ่มีบ่
ไปสั่งเด้อพี่น้อง
มันนี่แหละ
บ่มี
ไว้
<laughs> ห่วยว่าซั่นยายว่า
ไว้ <laughs> มันก็บ่ได้กินแล้วผู้สั่งบ่เป็นยายท่านสั่งบ่เป็นจั่งใดจั่งสิได้กินล่ะ
พิมพ์เลยในในใน Facebook เล่น Facebook ขึ้นมาปุ๊บ
หือ
กูหมักมึงทอดหรือว่าคนรักกับแกล้ม
อืม
เอ้ายาย
พิมพ์แค่ว่าคนรักกับแกล้มเนี่ย
เออ
มันก็จะขึ้นมาเอง
ติ
ครับง่ายๆ
ยายท่านก็
สั่งได้อยู่เนาะยายท่านเนาะ
อืม
ยายท่านนี่ยังสิได้ไปฝึกสั่งตัวนี้
อ่ะ <laughs> บ๊ายบาย
ไปแล้วจ้าเดี๋ยวพายายท่านไปฝึกก่อนเออว่าแม่นไปสั่งก่อน